ผมคิดว่าหลายๆท่านเนี่ยน่าจะเคลิ้ม
อืม
นะน่าจะตกอยู่ในภวังค์
ภวังค์ในที่นี้คืออะไรคะเวลาที่คนเราหรือมนุษย์เราตกอยู่ในภวังค์นี่เป็นเพราะอะไรคะอาจารย์
คือต้องบอกอย่างนี้นะอันนี้นินทาแกหน่อยนะ คือคุณทักษิณเนี่ย
ค่ะ
โดยสไตล์แล้วก็เป็นคน cheer up
อืม
สร้างความรู้สึกให้มีความหวัง ดีลลับเนี่ยมีจริงไหม
ดีลลับค่ะ
ดีลลับ
ดีลลับอะครับ
ไม่ไม่มี
ไม่มีนะครับ
ไม่มีหรอกมันคือคือ สร้างคำขึ้นมาเพื่อให้มันดูน่าตื่นเต้นน่าติดตามไม่มีดีลอะไรเลย
ไม่มีดีลอะไรเลย
ไม่มีเลย
ตอนที่ท่าน
นี่ดีลแน่นอนคือต้องดีลกับทรัมป์เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะไปถึงตรงนั้นเดี๋ยวก่อนจะไปถึงตรงนั้นครับเดี๋ยวก่อนช้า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 อันนี้สำคัญมากนะผมบอกก่อน
ไล่ไทม์ไลน์
คือ ตอนที่ท่านตัดสินใจกลับเมืองไทยวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมปีสองพันห้าร้อย หกสิบหกเนี่ย ผมว่าท่านไม่ได้แบบว่า นึกจะกลับก็กลับ ทุกคนเชื่อว่าต้องมี อย่างน้อยๆก็อะไรสักอย่างให้มีความมั่นใจอันนี้ผมถามแค่นี้ถ้าไม่มีก็คือไม่มีผมก็ไม่ถามต่อ
ทางการเมืองไม่มีครับ ไม่มีทางการเมืองกับใครเลย
อือฮึ
ไม่มีดีลทางการเมืองกับใครเลย
ครับ
ไม่มีเลยเรื่องดีลทางการเมือง
แสดงว่าไม่ใช่ดีลการเมืองเป็นดีลอย่างอื่น ก็ต้องถามแบบนี้ครับ
ไม่ดีลฮะไม่ได้ดีล
เพราะ ไม่ได้ดีล
ไม่ได้ดีลเพียงแต่
ต้องค่อยๆช้าๆเลยครับท่านครับ
<laughs> นี่เราย้อนกลับไปช่วงประมาณเดือนอะไรคะอาจารย์
คือคือคือ ตรงนี้เป็นจุด
เออ
ที่ผมทำให้ที่ที่ผมทำให้มีความรู้สึกว่า ไอ้การเกิดรัฐบาลไฮบริด การความไม่มีเสถียรภาพของรัฐบาลขณะนี้สองปีนี้ส่วนหนึ่งเนี่ย คือที่ท่านต้องอธิบายครับ
ความจริงแล้วเนี่ย ถ้า รัฐบาลเนี่ยอยากเข้ามา ทำธุรการกับธุรกิจเนี่ยอยู่ได้สี่ปีสบายเลย
อันนั้นอันนั้นผมเข้าใจครับแต่ว่า
แต่ว่าเราอยากทำงานอยากแก้ปัญหาให้บ้านเมือง
ก่อนที่มันก่อนที่
มัน มันไปซีเรียสตรงนี้ไม่หน่อยก็เลย ยุ่งยากนิดหน่อย
ก่อนที่มันจะกลายมาเป็นตอนที่ท่านตัดสินใจกลับมาเนี่ยไม่มีดีลการเมืองผมรู้แล้วมันเป็นดีลแบบไหนครับโทษครับ ผมว่าทุกคนอยากรู้เชื่อผมเถอะ ผมเนี่ยฟังมาตั้งนานแล้วผมผมเชื่อว่าไม่มีดีลลับอ่ะผมเชื่อแต่มันต้องมีอะไรสักอย่างที่สร้างความมั่นใจให้ท่านว่ากลับมาแล้ว
ค่ะ
ทุกอย่างเดินหน้าได้อันนี้ผมถามตรงๆแบบนี้เลยแล้วแล้วผมแล้วผมจะไม่ถามอีกแล้วแล้วผมจะเดินเรื่องอื่นเลย
ไม่มีครับแล้วผมกลับมาแล้วผมผมถึงเข้าสู่ระบบแล้วก็ไป
ไม่มี
กราบบังคมทูลขอพระราชพระเมตตาขอขอพระราชทานพระเมตตาก็ได้รับพระเมตตามาก็แค่นั้นเอง